TopMent Thailand สวัสดีค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าข้าวเหนียวมะม่วง คือหนึ่งในอาหารไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก ขนาด ซี เอ็น เอ็น ยังจัดให้ข้าวเหนียวมะม่วง ติดอยู่ในอันดับของหวานที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย และแน่นอนว่าเมื่อชาวต่างชาติได้มาเที่ยวเมืองไทย พวกเขาก็มักที่จะไปหาลองกินข้าวเหนียวมะม่วงกันด้วย และในคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปฟังฝรั่งสาวคนหนึ่งพาไปกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ร้านดังร้านหนึ่งของเมืองกรุง ซึ่งแอดเชื่อว่าเราคนไทยหลายๆ คนก็อาจจะไม่รู้จักร้านนี้ และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้นำเรื่องราวของเธอมาเล่าสู่กันฟังแบบย่อๆ เราจะลองดูกันว่าความเข้าใจในอาหารไทยและขนมไทยของเธอนั้น จะเหมือนหรือตรงกันกับที่เราทุกคนรู้และเข้าใจมาตลอดทั้งชีวิตของเราหรือไม่ และแอดก็ปิดท้ายเรื่องราวของเธอด้วยคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ที่เข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นในคลิปของเธอไว้ด้วย ส่วนเธอจะพาไปกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ร้านไหนนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เรารักอาหารไทย และก็อยากลองขนมไทยต่างๆ เท่าที่เราจะสามารถทำได้ เขาว่ากันว่าอาหารไทยที่ดีที่สุดนั้นมาจากพ่อค้าแม่ค้าข้างถนน เราแทบจะไม่รู้จักสถานที่แห่งนี้มาก่อนเลย โชคดีที่เราเห็นมันในมิชลินไกด์แบงคอกและคู่มือร้านอาหารในกรุงเทพอีกเล่มหนึ่งด้วย ข้าวเหนียวจัดว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ หากว่าคุณรักอาหารข้างทางของไทย และข้าวเหนียวมะม่วงที่ดีที่สุดที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย คุณก็สามารถหากินได้ที่กรุงเทพ ท่ามกลางแผงขายอาหารริมทาง หรือร้านอาหารริมทางจำนวนมาก มีอยู่ร้านหนึ่งที่ชื่อว่ากอพาณิชย์ นี่อาจจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่ดีที่สุด อร่อยที่สุดในกรุงเทพ หรืออาจจะอร่อยที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เราลองไปดูที่ร้านนี้กัน ไปดูว่าทำไมร้านนี้ ร้านกอพาณิชย์ ถึงได้เป็นร้านในระดับมิชลินสตาร์ และสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นก็คือ เรื่องราวความเป็นมาของร้านนี้ สูตรอาหารของที่นี่ คือสูตรที่เคยทำอยู่ในครัวหลวง และสืบทอดต่อๆกันมา และคนที่เคยทำอยู่ในครัวหลวงก็คือเจ้าของร้านนี้ มีข่าวลือด้วยว่า คนจากในวังก็ยังมาที่ร้านนี้เพื่อซื้อข้าวเหนียวไปกินกันเอง ซึ่งนอกจากข้าวเหนียวแล้ว คุณก็ยังสามารถซื้อมะม่วงสดจากร้านนี้ได้ด้วย เราได้มะม่วงที่ดูแล้วน่าอร่อยมาในราคา สาม ลูก หนึ่งร้อย บาท ที่กรุงเทพฉันแนะนำให้คุณคอยมองหาป้ายบันทึกประวัติศาสตร์ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งมันจะช่วยให้คุณรู้ได้ว่า ตอนนี้คุณกำลังอยู่ที่ไหน และกำลังอยู่ที่ร้านอะไร โอ้โห ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่ง พันเก้าร้อยสามสิบสอง หรือพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นี่เรากำลังพูดถึงร้านที่มีอายุประมาณ เก้าสิบ ปีเลยนะ และที่ฉันซื้อมาคือ ข้าวเหนียวมะม่วง มันดูน่ากินมาก ฉันได้ของกินมาเต็มถุงเลยนะ บอกตรงๆเลย ฉันตื่นเต้นมากๆที่จะได้กินเจ้านี่ ฉันมานั่งอยู่ที่ตรงข้ามกับร้านกอพาณิชย์ เนื่องจากที่นั่นไม่มีที่ให้เรานั่งกิน และที่นี่เจ้าของร้านก็ใจดีมาก ตรงนี้คุณจะได้ยินเสียงรถตุ๊กๆ และรถอื่นๆวิ่งผ่านไปมา พร้อมกันนี้บริเวณนี้ก็ยังเป็นจุดขายอาหารริมทางที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก ฉันหวังว่าคุณจะได้กลิ่นอาหารพวกนี้ไปพร้อมๆกับฉันนะ ตอนนี้น้ำลายฉันไหลแล้ว เราลองกินกันดีกว่า ฉันจะลองทุกอย่างที่ซื้อมาให้พวกคุณดู อย่างแรก ฉันได้ข้าวเหนียวแบบดั้งเดิมมาพร้อมกับซองเล็กๆ ซึ่งฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นน้ำตาลหรือน้ำตาลปี๊บนี่แหละ และก็มีน้ำกะทิด้วย ฉันชอบกะทิมาก ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าต้องกินยังไง แต่ฉันคิดว่าฉันจะราดกะทิลงไปก่อน แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน ดูน่าอร่อยมาก อย่างที่ฉันเดาไว้เลย มันมีความหวานอยู่ด้วย ที่ฉันชอบที่สุดคือเนื้อสัมผัสของข้าวเหนียว มันเหนียวหนึบดีจริงๆ รสมะพร้าวก็ดีมาก อร่อยดีจริงๆ อย่างต่อมาฉันยังไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ มันคือสังขยาไทย ทุกวันนี้เหมือนจะเริ่มหายากแล้วด้วยสิ ทำมาจากไข่ มีข้าวเหนียวอยู่ข้างใต้ ราดด้วยกะทิ ตัวสังขยาหวาน นุ่มละมุนลิ้น ละลายในปาก อร่อยจริงๆ มันเข้ากันได้ดีอีกแล้ว ฉันเริ่มเห็นด้วยแล้วว่าทำไมคุณถึงต้องซื้อเจ้านี่กินด้วย อย่างต่อมาสีสันเยอะหน่อย ฉันอยากลองกินมาก มันดูเหมือนเยลลี่ เหนียวมาก ฉันคงต้องใช้มือแล้วสินะ กลิ่นมันหอมมากๆเลยนะ มันคือซุปเปอร์มะพร้าว เหนียว นุ่ม หนึบในปากดีจริงๆ ละลายในปากได้นิดหน่อย ฉันชอบมันมาก ฉันไม่เคยรู้สึกถึงรสของใบเตย เพราะมันมีมะพร้าวมากกว่า แต่เนื้อสัมผัสมันดีจริงๆ ฉันยังไม่เคยเจออาหารไทยแบบนี้มาก่อนเลย มาถึงอย่างสุดท้ายละ ข้าวเหนียวมะม่วง สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้ร้านนี้โด่งดังมาก มะม่วง มะพร้าว กะทิ และถั่วกรอบๆ มาลองกินกันเลย คุณจะได้รับความหวานที่แท้จริงของมะม่วง มะพร้าว และถั่วกรอบๆ มันคือข้าวเหนียวมะม่วงที่ดีที่สุด อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาในประเทศไทย อร่อยมาก ถ้าคุณอยู่ที่กรุงเทพและอยากกินข้าวเหนียวมะม่วง คุณจะต้องอยากมาที่ร้านนี้อย่างแน่นอน มันค่อนข้างชัดเจนว่าทำไมร้านนี้ถึงได้เป็นร้านในระดับมิชลินสตาร์ มันอร่อยจริง และฉันก็กินได้ทั้งวันเลยนะ ฉันไม่เคยกินข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้มาก่อนเลย มันคือของโปรดของฉันเลยแหละ สิ่งหนึ่งก็คือ พวกเขาใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ในการทำข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งมันน่าอัศจรรย์มาก ส่วนข้าวเหนียว พวกเขาก็ใช้ข้าวเหนียวที่มาจากเชียงราย ซึ่งน่าจะเป็นข้าวเหนียวที่ดีที่สุดสำหรับทำข้าวเหนียวมะม่วงอีกด้วย และสำหรับเมนูแรกที่ฝรั่งสาวคนนี้ได้กิน และไม่ได้บอกชื่อเอาไว้ แอดคิดว่าน่าจะเป็นข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งนะคะ ส่วนเมนูที่สองคือ ข้าวเหนียวสังขยา เมนูที่สามคือ ขนมชั้นกลิ่นใบเตย และเมนูสุดท้ายคือ ข้าวเหนียวมะม่วง มาลองฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ได้ชมคลิปของฝรั่งสาวคนนี้กันบ้างนะคะ ความคิดเห็นแรกนะคะ คุณมีข้อมูลแน่นมากสำหรับอาหารไทย และฉันรับประกันได้เลยว่า เมนูทั้งหมดที่คุณแนะนำนั้น คือสิ่งที่ดีที่สุดในแต่ละหมวดหมู่ และไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากสำหรับนักท่องเที่ยว คุณหาข้อมูลได้ดีมาก ยกนิ้วให้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว คราวหน้าฉันต้องไปกอพาณิชย์บ้างแล้วสิ ขอให้โรคระบาดนี้หมดไปโดยเร็ว ฉันอยากจะไปกรุงเทพแล้ว อีกอย่างนะ ฉันชอบวิดีโอของคุณมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ สังขยามะพร้าวแบบนั้นมีขายอยู่ทั่วไปในประเทศไทย ซึ่งปกติแล้วจะไม่ใช่หน้าตาหรือตัดแต่งแบบนั้น มันทำด้วยไข่เป็ด ผมเองก็ชอบมันมาก คนได้ลองแบบที่ห่อด้วยใบตองดูหรือยัง ของหวานโบราณแบบดั้งเดิมบางชนิด มักจะเสิร์ฟกันด้วยวิธีนี้ คุณยังสามารถหาคัสตาร์ดหรือสังขยาแบบนี้ได้ในฟักทองนึ่งอีกด้วยนะ คุณน่าจะลองดูนะ จะได้รู้ว่ามันเหมือนกันไหม บางทีผมอาจจะเป็นคนผิดเองก็ได้ วิดีโอของคุณเยี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในขนมหวานที่ฉันชอบเหมือนกัน ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ว้าว มันดูแซ่บมาก อดใจรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ลองกินดูบ้าง คุณทำให้มันน่าสนใจ จนฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้กินมันจริงๆเลยนะ ดูแล้วสนุกมาก จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และในคลิปนี้จะมีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติเพียงแค่ไม่กี่คอมเมนต์เท่านั้นนะคะ เพราะที่น่าตกใจก็คือ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ในคลิปต้นฉบับนั้น เป็นคอมเมนต์ของเราคนไทยด้วยกันนี่เองค่ะ แอดจึงไม่ได้นำมารวมเอาไว้ในคลิปนี้ด้วย และข้อมูลทั้งหมดที่แอดได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวต่างชาติเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งความคิดเห็นของพวกเขานั้น ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเมืองไทย ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ ดังนั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะขัดต่อความรู้สึกของเราชาวไทยไปบ้าง หรืออาจจะพูดเกินจริงไปบ้างก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นเหมือนกับที่เขาได้แสดงความคิดเห็นออกมาหรือไม่นั้น เราคนไทยคือคนที่ให้คำตอบได้ชัดเจนมากที่สุด และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ